วันนี้ lab ที่ 3 เป็น lab Curve Fitting ก็ตาม lab sheet ที่ได้มาก็คืออย่างแรกเป็นการ import library ก็คือ import numpy กับ import matplotlib ที่ใช้ในการ plot กราฟ อย่างที่ 2 คือการ import data ที่ได้มาจากอาจารย์ และอย่างที่ 3 ก็คือการจัดเก็บ data ที่ได้เข้ามาในรูปตัวแปร x data และ y data ส่วนต่อไปคือการ plot กราฟ ซึ่งโค้ดการ plot กราฟได้อย่างนี้ ผลที่ออกมาเป็นแบบนี้ ข้อต่อไปคือถ้าเกิดลบไอตัวนี้ออก กราฟที่ได้จะเป็นแบบนี้ ไอตัวนี้หมายถึงทุกๆ 10 ข้อมูลจะพอต1จุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีตัวนี้ กราฟก็จะมี 1 จุดในทุกๆ 10 ข้อมูล แล้วจากความสัมพันธ์ของกราฟไม่เป็น linear มีความเป็นเชิงยกกำลัง ต่อมาหัวข้อที่ 2.2 อย่างแรกคือการสร้าง x ใหญ่ให้เท่ากับ x data y ใหญ่เท่ากับ y data ซึ่งข้อมูล x data กับ y data ได้มาจากข้อ 1 แล้วก็ n เท่ากับจำนวนข้อมูลของ x อย่างที่ 2 ก็คือการสร้างตัวแปรเพื่อเก็บค่าผลรวมของค่า x ผลรวมของค่า y ผลรวมของค่า x ยกกำลังสอง อันสุดท้ายก็ผลรวมของค่า x คูณ y อย่างที่ 3 ก็คือการสร้าง loop for เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลตัวแปรที่เราได้ตั้งมา ก็มีผลรวมของ x ผลรวมของ y ผลรวมของ x กำลังสองผลรวมของ x คูณ y และอย่างสุดท้ายก็คือการสร้าง a1 กับ a0 ซึ่งสูตรนี้สามารถดูได้จากเลคเชอร์ภายในห้อง ก็มีความสัมพันธ์เป็น y เท่ากับ a0 บวก a1 คูณ x ถ้ารันข้อมูลชุดนี้ออกมา ก็จะได้ค่าตัวแปร summation x เท่านี้ summation x กำลังสองเท่านี้ summation x คูณ y ได้เท่านี้ แล้วก็ summation y เท่านี้ แล้วก็ตัวแปร a0 ได้เท่านี้ แล้วก็ a1 ได้เท่านี้ ต่อมาในข้อ 2.3 เป็นการสร้างฟังก์ชัน release square ที่ใช้ในการเรียกสมการในข้อ 2.2 ก็คือสามารถก๊อปโค้ดในข้อ 2.2 มาใส่ในฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาได้เลย แล้วก็อย่างถัดไปก็คือข้อ 2.4 ในการเช็คว่าฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถทำงานได้ไหม โดยการใช้โค้ดนี้ ซึ่งถ้าลองรันแล้วพิมพ์ข้อมูลออกมาก็คือ ค่า coefficient ที่ได้ก็จะมีค่า a0 กับค่า a1 ออกมา ตรงนี้ ซึ่งก็เท่ากับค่าที่ได้ในข้อ 2.2 ต่อไปในข้อ 3.1 คือต้องการนำค่า coefficient ที่เราคำนวณได้จากสมการในข้อ 2.4 ไปคำนวณหาค่า y ที่คำนวณจากค่า least square ก็อย่างแรกก็คือกำหนดค่า y y linear เท่ากับ coefficient 0 บวกกับ coefficient 1 คูณกับ x data มันก็คือสมการเส้นตรง y เท่ากับ a 0บวก a 1คูณ x data อย่างต่อมาก็คือการพอตกราฟ ซึ่งในโค้ดนี้เป็นการพอตกราฟเทียบกับข้อมูลเก่าที่เรามี ถ้ารันโค้ดก็จะได้กราฟมา 2 เส้น เส้นสีฟ้าคือข้อมูลเก่า และเส้นสีแดงก็คือ กราฟที่เราได้จากการทำ least square ค่า y ออกมา ในข้อ 3.3 เป็นการทำ curve fitting โดยใช้ power function อย่างแรกก็คือการสร้างฟังก์ชัน ให้สามารถคำนวณค่า coefficient a0 กับ a1 ของ power function ออกมา โดยที่โค้ดจะมีความเหมือนกับการทำ linear least square แต่ว่าตอนคำนวณหาค่า summation ของค่า x ให้ใช้ค่า log x log y เข้ามาแทนค่า x y ธรรมดา ต่อมาหลังจากที่ได้ค่า a0 กับ a1 ออกมาแล้ว ก็อย่างถัดไปก็คือการจัดเก็บค่า a0 กับ a1 ในรูปของ coefficient ซึ่งเป็น array แล้วก็นำ coefficient ที่ได้มาคำนวณหาค่า y power ที่ใช้ในการทำ curve fitting จากนั้นก็นำมาพอตกราฟด้วยคำสั่ง plot สามารถใช้จากข้อที่แล้วได้ แล้วก็เพิ่มคำสั่ง plot ของ x data กับ y power ลงไป หลังจากรันโค้ดชุดนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะได้กราฟออกมาเป็นไปตาม lab sheet ที่ได้แจกให้ไปในต้นคาบ